ขอให้เราสอบนะคะ
เต้ย
ตาลก็ฉันน่ะกังวลมากๆฉันก็เลยมาขอพรท่านคือฉันน่ะกังวลเกี่ยวกับรูปร่างสัดส่วนของฉันช่วงเนี้ยฉันน่ะควบคุมการกินอาหารก็จริงแต่ฉันงงมากว่าน้ำหนักฉันไม่ลดเลย
อ่ะ อ๋อ ควบคุมแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้ากินเค้ก
ที่
แต่ว่าเราต้องมาเปิดรายการไม่ใช่หรอทำไมเธอยืนบ่นอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็จะบอกว่าที่ฉันมาบ่นน่ะคือฉันบ่นถูกที่
อ่า
คือคณะที่เรามาในวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับการควบคุมอาหารโดยตรงเลยอะ
ที่ไหนยังไง
ก่อนอื่นฉันขอถามเธอก่อนว่าเธอเคยได้ยินไหมอาชีพนักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหาร
ค่ะ เออฉันเคยได้ยินคือเหมือนเขาจะเป็นคนควบคุมอาหารให้เราสุขภาพให้ดีขึ้นหรือควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ถูก
ถูกเหรอ เอางั้นเรารู้แล้วไหม
แต่ว่าเธอไม่ได้รู้ทั้งหมดไงตาล
อ๋อ
คือฉันสนใจด้านนี้มาโดยเฉพาะเลยแล้ววันนี้ฉันก็ดีใจมากที่ได้มานะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเต้ยก็เลยพาเพื่อนๆทุกคนมาที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ภาควิชาโภชนวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ
อืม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  ค่ะ
โอ้ย บอกเลยนะคะว่าเพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนเนี่ยที่สนใจเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการควบคุมอาหารโภชนาการต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยความรู้แล้วก็เรียกว่าช่วยเราโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม สนใจนะ
เธอสนใจไหมแต่เธอไม่อ้วนนะ
สนใจ ไม่อ้วนไม่ได้แปลว่าเราสุขภาพดีเออ
ดี ก็จริงเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอะไรแฝงไขมัน
ใช่
ก็บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนมาถูกทางแล้วต้องดูกันจนจบเลยและบางคนนะคะชอบสุขภาพและอยากไปทำเป็นอาชีพเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป๊ะวันนี้ก็สามารถเราก็จะไปบอกไปดูกันไปค้นเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป๊ะจริง อ่าทีนี้
อยากรู้ไหม
อยากรู้
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเต้ยก็เตรียมพี่ไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้บอกเลยว่ามีภารกิจด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไร
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ไกด์กันเลยนะคะ แดนแดนแดนและตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ไกด์ของเราในวันนี้แล้วค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะอยา
ครับ
ะ
กให้
ครับชื่อมานานะครับอยู่ชั้นปีที่3สาขาวิชาเอกโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารครับ
และก่อนอื่นการอยากรู้เลยค่ะว่าเราอยู่กันที่ห้องอะไรคะเนี่ยมีเครื่องครัวมีเตาแก๊สมีกลิ่นอาหารที่เต้ยชอบด้วย
อืม ใช
ครับที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นห้องเรียนของสาขาวิชาเอกโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารครับซึ่งห้องเรียนตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องเรียนที่เราเอาไว้ใช้เรียนกันจริงๆเลยของพี่ๆสาขาวิชาเอกนี้เลยครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าภาควิชาของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2สาขาด้วยกันโดยสาขาแรกเนี่ยก็จะเป็นสาขาวิชาเอกโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารก็คือสาขาของพี่เองส่วนอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพครับโดยสำหรับเนื้อหาการเรียนของสาขาวิชาเอกของพี่นะมันก็จะแบ่งออกเป็น3หมวดหลักใหญ่ๆเลยโดยหมวดแรกเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแคลคูลัสหรือว่าสถิติอย่างเงี้ยเราก็จะได้เรียนหมดเลยรวมถึงพื้นฐานทางด้านภาษษา Anatomy กายวิภาคศาสตร์หรือว่าสรีรวิทยาแล้วก็พยาธิวิทยาก็ได้เรียนเหมือนกัน
่ อืม หืม
แล้วก็ในหมวดที่2เนี่ยเนื่องจากคณะเราเป็นคณะสาธารณสุขแล้วก็จะได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางสาธารณสุขเลย
ค่ะ
ก็จะเรียนตั้งแต่หลักการทางอนามัยชุมชน อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย แล้วก็สุขศึกษาและการส่งเสริมสุขภาพครับ แล้วก็ในหมวดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของวิชาเฉพาะของสาขาเอกของพี่เอง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนย่อยๆอีกทีนึง
อืม
ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของโภชนาการพื้นฐานนะครับ เราก็จะเรียนตั้งแต่เกี่ยวกับพวกชีวเคมีทางโภชนาการ เกี่ยวกับโภชนาการในวัยต่างๆ แล้วก็ความปลอดภัยทางด้านอาหาร แล้วก็วิทยาศาสตร์การอาหาร ในส่วนที่2เนี่ยเราก็จะเป็นกลุ่มของโภชนาการชุมชนอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินงานในชุมชนต่างๆ แล้วก็ในหมวดที่3เนี่ยเราก็จะเป็นเกี่ยวกับโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหาร ก็คือเหมือนเป็นชื่อสาขาวิชาของพี่เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นแกนหลักของการเป็นนักกำหนดอาหารเลย แล้วก็ในส่วนสุดท้ายซึ่งส่วนที่4เนี่ยก็จะเป็นวิชาของพวกการทำวิจัย การทำสัมมนาต่างๆอะไรพวกนี้ครับ
เข้มข้นไหมล่ะตา
โอ้ ใช่เข้มข้นมาก
หายใจไม่ทันเลย <laughs>
จริงให้คุณพี่ขยายความหน่อยค่ะว่าคำว่านักโภชนาการกับนักกำหนดอาหารนี่คือยังไงคะและแตกต่างกันยังไง
หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะมีความสับสนเนาะระหว่างสองคำนี้ก็คือถ้าจะกล่าวสรุปรวมเลยก็คือนักกำหนดอาหารเนี่ยเขาก็จะทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาโรคการบำบัดโรคด้วยอาหารจะทำงานในโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าเป็นนักโภชนาการเนี่ยเขาก็จะทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันโรคซึ่งจะทำงานในชุมชนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีความแตกต่างกันนะ
อ่า
ใช่ทีนี้ค่ะคุณพี่มานาก็คือว่าสาขาวิชาเอกโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารเนี่ยคือเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ถ้าตามชื่อของภาควิชานะครับแน่นอนว่าเราก็เป็นภาควิชาโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารเนาะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหารโดยทั่วไปเลยแล้วก็เกี่ยวกับอาหารต่างๆคนไข้ในแต่ละรายเนี่ยแน่นอนว่าจะมีอาการหรือว่าพยาธิสภาพที่ไม่เหมือนกันการที่เราจะจัดอาหารให้กับคนในแต่ละโรคเนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าอาหารชนิดเนี้ยเราควรจะจัดให้กับคนไข้แบบไหน
โอ้โหอาหารก็สำคัญมากๆเลยนะคะดูมันจะครอบคลุมทั้งอาหารขนาดนี้แล้วแน่นอนเลยใช่ไหมคะว่าจบไปงานรองรับแน่นอน
แน่นอนครับผม
แล้วมันคือทำอะไรได้บ้างคะ
ก็อาชีพหลักๆเลยก็จะทำงานเป็นนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีประกาศของพระราชกฤษฎีกาแล้วเนาะประกาศออกมาว่าสาขาการกำหนดอาหารเนี่ยเป็นสาขาการประกอบโรคศิลปะเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบัณฑิตที่จบจากหลักสูตรนี้หรือว่าสาขาวิชาเอกตรงนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนในการที่จะแบบว่าไปขอใบประกอบโรคศิลปะได้เลย
อืม อย่างนี้นี่เองหายใจไม่ทั่วท้องแล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่ล้อมรอบไปกับอาหารที่น่ากินมากๆงั้นให้พี่มานาเนี่ยพาเราไปทดลอง
อ๋อ ฉัน
sample เกี่ยวกับทดลองอาหารได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
พร้อมขนาดนี้ดูหัวแล้วด้วยค่ะ
จริง
พร้อมก็คืออย่างนี้ก็ต้องลงแลบก็ต้องเก็บผม
สิ่ง งั้นเรา ไปกันเลย
อ่า
<laughs> ครับผม
ค่ะยังไงคะกิจกรรม
คุณพระ
ก็คือวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาให้น้องเต้เต้กับน้องตาเนี่ยลองทำไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวดูนะครับ
น่ะ
ก็คือนี่ครับจะมีไข่แล้วก็น้ำมันที่เตรียมไว้ใช่ไหมครับแล้วก็คือน้ำมันเนี่ยจะเตรียมไว้ในปริมาณที่เท่ากันเลยก็คือจะให้น้องเนี่ยทำไข่เจียวคนหนึ่งไข่ดาวอีกคนหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแบบวิธีการปรุงที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะทำให้พลังงานเนี่ยแตกต่างกันได้ไหม
ค่ะ อ่ะเริ่มเลยเหรอ
เริ่มแล้วฉันไม่รอแล้วล่ะ
เธอจะจุดแค่นี้
หนูขอฝาก ถึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะ สติสำคัญนะคะทำอาหารเนี่ยคิดก่อน
อ่อนไปเหรอคะ
ระวังร้อนนะครับ
ไม่อยู่นะคะ
ได้กลิ่นเหรอครับ <laughs>
ได้อยู่แปลว่า
ได้แบบว่าได้
เสิร์ฟค่ะของเธอสวยนะเอาดี
อ๋อ ตะเดนนี่
ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ
คือไข่ของตาลนะคะและนี่คือไข่
ใช่แล้วค่ะก็อาจจะไม่นิดหน่อย
อันนี้เราก็จะมาดูวิธีการปรุงประกอบนะว่าพลังงานมันจะต่างกันไหมก็คือเหมือนเราจะดูง่ายๆเลยตอนแรกเนี่ยเราใช้น้ำมันเนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับในการปรุงไข่ทั้งสองอันแล้วเนี่ยเรามาดูน้ำมันที่เหลือในกระทะครับอันนี้ของไข่เจียวนะเหลือแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไม่จริง
เฮ้ย
ส่วนอันนี้ของไข่ดาวครับ
ไม่จริง
นี่
เห็นไหมว่าแบบไข่ดาวมันเหลือเยอะกว่าไข่เจียวก็แสดงว่า
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยไข่เจียวเนี่ยมันดูดซึมน้ำมันเข้าไปในตัวมันเนี่ยเยอะมากกว่าไข่ดาวครับที่เราเนี่ยใช้น้ำมันเนี่ยเท่ากันในตอนปรุงครั้งแรกครับก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยแบบเรากินไข่เจียวเนี่ยมันก็จะว่าได้รับพลังงานจากน้ำมันเนาะมากกว่าไข่ดาวดูแค่นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนครับเราก็อาจจะลองแบบว่าลองชั่งของกระดาษที่ซับมันเนี่ยว่าน้ำหนักมันต่างจากตอนที่ยังไม่มีน้ำมันเท่าไหร่แบบกระดาษเปล่าเนาะแบบว่าตอนยังไม่มีน้ำมันเนาะก็จะประมาณ4กรัมเนาะ
อ่า ค่ะ อ๋อกระดาษเปล่า ค่ะ
ดังนั้นเรามาดูของไข่ดาวกันก่อน
ไข่ดาว
จะอยู่ที่ประมาณ7 เนาะอาจจะเพิ่มมาประมาณ3กรัมก็คือแบบน้ำมันในไข่ดาวก็
เจ็ด เตย
ลองมาดูของไข่เจียวดีกว่า
อืมนิดเดียว
รับไม่ได้ที่จะเยอะกว่าก็แบบ
ก็คือน้ำมันที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ในตัวไข่เจียวใช่ไหมก็แสดงว่าไข่เจียวเนี่ยมันอมน้ำมันมากกว่าไข่ดาวครับ
ค่ะ อ
อ๋
เนี่ย
ื
อ
ม
มันก็เราก็สรุปจากอันนี้ง่ายๆเนาะได้ไข่เจียวเนี่ยจะแบบว่าดูดซึมน้ำมันมากกว่าพลังงานมากกว่าไข่ดาวครับที่ตอนแรกเนี่ยเราใช้ทุกอย่างในปริมาณที่เท่ากันเนาะตัวเลือกเนาะให้เราเนี่ยนำไปปรับใช้ได้ว่าเราอยากจะกินไข่เจียวหรือไข่ดาวเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเราต้องการกลัวอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบปรับเป็นไข่ดาวแทนหรือถ้าเราอยากจะต้องการลดมากกว่านี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการปรุงไปเลยเช่นแบบนำเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นเงี้ยเราจะไม่ได้รับพลังงานจากน้ำมันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำมันในการปรุงก็ช่วยเราลดพลังงานไปได้เยอะเลย
อืม ค่ะ
โอเค
อ่าสรุปก็คือ
ทั้งแบบการเลือกวัตถุดิบแล้วก็ทั้งวิธีการปรุงเนี่ยมันส่งผลต่อแบบพลังงานเนาะเราก็สามารถแบบเลือกได้ว่าเราแบบต้องการมากหรือน้อยก็มาแบบปรับที่การเลือกวัตถุดิบแล้วก็การวิธีการปรุงประกอบเอา
อืม เราสองคนนะคะก็สนุกมากๆเพราะไม่ค่อยได้ทอดไข่
ใช่ได้ เออไม่ได้มาทอดไข่ต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้มาก่อน
ใช่ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ
พี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ทุกคนเลยขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจ
ใช่ นะ สำหรับน้องๆเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเรามาที่ภาคแรกเงี้ยมันหมดแล้วหรือเปล่าตาลโภชนาวิทยาแล้วจบหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่จะบอกเลยว่ามีอีก
โอ้ เราสองคนไม่พอแค่นี้แน่นอน
ใช่
ใช่ค่ะ
เรายังมีอีกสาขาที่ต้องไปตะลุยกันถ้าพร้อมแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ไป ค่ะเตย
นี่เลยตาหลังจากที่เราไปสาขาหนึ่งมาแล้วแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันสาขาหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่แล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมิวนะคะ เรียนอยู่ปี 4 คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ สาขาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเรียนของเราเนี่ยจะครอบคลุมไปตั้งแต่การผลิตอาหารนะคะ แล้วก็การควบคุมคุณภาพอาหาร แล้วก็การพัฒนาคุณภาพอาหารนะคะ โดยการเรียนของเรานะคะ ก็จะเน้นไปที่หลักการเข้าใจวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงเชิงวิทยาศาสตร์ของอาหารผลิตภัณฑ์เหล่านั้นๆนะคะตั้งแต่ขั้นที่ยังเป็นวัตถุดิบไปจนถึงถูกแปรรูปนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นอาหารที่พร้อมรับประทานเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็ยังมีการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ไปจนถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ให้มีความปลอดภัยในการบริโภคค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ยังต้องมีการเรียนรู้ทางด้านภาควิชาโภชนาการและก็การกำหนดอาหารด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้นักศึกษาของเรานะคะ
อืม
สามารถนำความรู้ทางด้านโภชนาวิทยานะคะ มาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ ที่ดีต่อสุขภาพทั้งในกลุ่มของผู้บริโภคและก็ผู้ป่วยโรคต่างๆด้วยค่ะ
คิดค้นทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของผู้บ่ริโภคทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยด้วย
ใช ค่ะ
ค่ะ
ปังมากเลยค่ะตอง
ปังมากทีนี้ด้านอยากรู้เลยค่ะว่าความแตกต่างระหว่างสาขาวิชาเอกโภชนวิทยาและการกำหนดอาหารเนี่ยแตกต่างกันยังไงกับวิชานี้บ้างคะ
ค่ะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือของภาควิชาโภชนะวิทยาและก็การกำหนดอาหารนะคะ จะเน้นไปในเรื่องของการกำหนดสัดส่วนสารอาหารของผู้บริโภคที่พึงจะได้รับนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นทั้งรายบุคคลหรือเฉพาะกลุ่มเท่านั้นค่ะ
อืม
แต่ในส่วนของวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเราจะเน้นไปในกระบวนการผลิตค่ะ
ค่ะ
ผลิตอาหารให้ได้จำนวนมาก แล้วก็มีมาตรฐาน มีคุณภาพ และมีรสชาติที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยรวมไปถึงมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยค่ะ
อืม
อย่างนี้ก็คือเนี่ย
อยู่ในกระบวนการผลิต
ใช่ก็คือความแตกต่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
อาอ
ค่ะ
สาขาของเรา
ีก ค่ะ
แตกต่างยังไงอีกก็คือสาขาเรานะคะ จะต้องเรียนรู้การวิเคราะห์เกี่ยวกับด้านต่างๆของผลิตภัณฑ์อาหารตัวนั้นด้วยนะคะทั้งในด้านของกายภาพ
ค่ะ
เคมี จุลินทรีย์ แล้วก็ด้านประสาทสัมผัสด้วยค่ะเยอะมากเลยนะคะ
อืม
อ๋อ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็เป็นที่ยอมรับของกลุ่มผู้บริโภคด้วยค่ะ
อุ๊ย
โอ้
เราจะต้องวิเคราะห์ทั้งหน้าตาเห็นแล้วน่ากินไหมอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่า
อืม
เราต้องมีรสชาติที่ดีด้วย ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอะค่ะ แต่สีสันหรือรสชาติก็ต้องน่ารับประทานด้วยค่ะ
จริง
อืมอย่างนี้จบไปแล้วประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ โหทำได้หลากหลายตำแหน่งเลยค่ะ ทั้งในสายของธุรกิจนะคะ
ค่ะ
หรือว่าในสายงานองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารค่ะ หรือแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมการผลิตอาหารนะคะก็นอกจากสายงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตอาหารโดยตรงแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เรายังมีสายงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยอีกค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการร้านอาหารนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในด้านวัตถุดิบ
ค่ะ
หรือส่วนประกอบของอาหาร ผู้แทนจำหน่ายองค์ประกอบอาหาร
อืม
หรือนักกฎหมายอาหารนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังรวมไปถึงนักวิชาการในสถาบันกำหนดอาหารด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเยอะมาก
สายงานกว้างมากเลยค่ะ
เยอะ
กว้างมาก
ด้วยความที่มันเป็นเกี่ยวกับอาหารด้วยเนาะแล้วทุกคนต้องกินอาหารถ้าน่าเรียนขนาดนี้แล้วนะคะพี่มิว
ใช่ค่ะก็ต้องรับประทานอาหาร อืม
ค่ะ
หนูขอถามแทนน้องๆทุกคนเลยเนาะว่าวิธีการสอบเข้าของภาควิชาโภชนวิทยาเนี่ยคือยังไง
ได้เลยค่ะ ค่ะ ภาควิชาโภชนาวิทยาของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น
ค่ะ
2 สาขาเลยค่ะ คือมีภาควิชาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็โภชนาการแล้วก็การกำหนดอาหารค่ะ แต่ว่าทั้ง 2 สาขานี้นะคะ ก็อยู่ภายใต้หลักสูตรของวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ โดยเกณฑ์การรับนักศึกษานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยมหิดลได้เลยค่ะ โดยเกณฑ์การรับเข้าของเราในปีนี้นะคะ เราก็จะรับนักเรียนนะคะ ที่เรียนสายวิทย์คณิต หรือผู้แที่มีหน่วยกิตฟิสิกส์เคมีชีวะวิทย์คณิตอังกฤษค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 รอบด้วยกันนะคะ รอบที่ 1 ก็จะเป็นรอบ portfolio ค่ะและรอบที่
ค่ะ
2 ก็จะเป็นรอบโควต้าพื้นที่นะคะ รอบที่
ค่ะ
3 ที่ 4 เนี่ยจะเป็นรอบ admission ค่ะโดยรอบที่
ค่ะ
1 2 แล้วก็ 3 นะคะ จะเป็นรอบที่รับเกรดเฉลี่ยรวม แล้วก็รับเกรดของวิทย์คณิตอังกฤษนะคะ เกรดไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
3.00 ค่ะ แล้วรอบที่ 4 ซึ่งเป็นรอบ admission เนี่ยก็คือเกณฑ์เฉลี่ยนะคะ
ค่ะ
รับเกรดอยู่ที่ 20%นะคะ O-NET 30%ค่ะโดยที่
ค่ะ ค่ะ
O-NET นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องไม่ต่ำกว่า 30%ค่ะแล้วก็ GAT 2หรือความถนัดทั่วไปนะคะ
อืม
เราก็จะรับเกณฑ์อยู่ที่
ค่ะ
20%ค่ะ แล้วก็PAT 2นะคะ ที่เป็นความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ เราก็จะรับ 30%เลยค่ะ
อือหือก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าได้ความรู้แน่นแน่นแน่นจุก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิวมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เราเนาะ
ใช่
ค่ะ
กลับแนบไหล่ขวาเลยค่ะ
จริงค่ะเพราะว่าได้รู้หมดเลย
นี่ตาลฉันบอกไว้แล้วว่าที่เนี่ยเขาแน่นจริงๆคือเป๊ะคือจุกคือเสียบนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาเอกโภชนาการและการกำหนดอาหารและยังรวมมาถึงที่นี่อีกสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพบอกเลยว่าที่นี่คือสุขภาพที่สุด
ค่ะ อืม จริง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 
ฉันชอบจังเลยอ่ะที่เนี่ย
อ๋อฉันตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
เห็นไหม
อืม
ดูออกยังไม่พอนะจ๊ะตาลเพราะว่าที่เนี่ยเรายังต้องไปต่อกันกับไลฟ์สไตล์
ค่ะ ใช่ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเราก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าพี่ๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง อาหารจะต้องเลือกแค่ไหน
ถูก
ยังไง
ใช่
เราจะได้รู้กัน
จะได้รู้วิธีการเลือกอาหารที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ
งั้นให้พี่มิวพาไปหน่อย
ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอี
ได้ไหมครับพี่มิว
ได้ค่ะ
กรอบนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปกันเลยไปสุขภาพกัน
อ่าเต้ย
ยังไง
เราก็มาอยู่ในช่วงไลฟ์สไตล์ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะให้พี่ๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นะคะชื่อแพรค่ะ จากสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารเพื่อสุขภาพชั้นปีที่ 3 ค่ะ
ค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพิการนะครับ จากสาขาวิชาเอกโภชนาวิทยาและการกำหนดอาหารชั้นปีที่ 3 เช่นกันครับ
ก่อนอื่นแต่ขอถามเลย เรามาทำอะไรกันตรงนี้คะ
วันนี้ช่วงนี้
ค่ะ
ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ของเราแล้วค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ของนักศึกษาคณะสาธารณสุขของมหาวิทยาลัยมหิดล
เออ
ก็คือเราจะมาดูไลฟ์สไตล์กัน
เออ
ค่ะ
ว่าอยู่ยังไงกินยังไง
อ๋อ
วันนี้เรามี challenge เล็ก ๆ น้อย ๆ ให้กับน้องๆ
ค่ะ
2 คน challenge ของเราวันนี้คืออะไรคะการคะ
อ่ะใช่
ครับไหนๆเนี่ยวันนี้เราก็มาอยู่ที่ภาควิชาโภชนวิทยากันแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
เราก็มีแบบเหมือนโจทย์เล็กๆให้น้องเนี่ยลอง challenge กันก็คือเนี่ยเราจะให้น้องๆเนี่ยลองเลือกอาหารว่างสักหนึ่งมื้อที่ดีต่อสุขภาพเนาะโดยโจทย์เล็กๆของเราก็คืออาหารที่รสหวานรสมันแล้วก็รสเค็มครับ
อ่า
พร้อมนะคุณพี่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก เอาใหม่พร้อมไหม
ค่ะ พร้อมแล้ว
มาก
พร้อมไหม
ค่ะพร้อม
สุดๆ
อย่างนั้นไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
โอ้ ยอยากไปโว้ย
โอ้
โอ้โห
เกิด มาแล้วค่ะ
ไหนไหน
รอนานเลยใช่ไหมคะคุณพี
แต่แดม่
ดูสิ
โอ้
มีอะไรบ้าง
อันนี้เธอซื้อมากินเหรอ
อันนี้ของว่างอันนี้ของโปรดแล้วยังไงเราต้องให้คุณพี่ตรวจ
โอเคก็มี 3อย่างให้คุณพี่ตรวจ
อ่า
โหนักเรียนมากๆเลยอะ
โอ้หลากหลายมากเลยครับ
โอเค
โอเค
มา
งั้นมาเริ่มทีละอย่างกันเนาะ
ยังไงไหนเล่า
ค่ะ
อันดับแรกก็เป็นนมแอลมอนด์เนาะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยเราจะมาดูง่ายๆก็คือมันจะมีฉลากข้างหน้าอย่างนี้เนาะเขาเรียกว่าฉลาก
ค่ะ
GDA ครับเป็นฉลากเกี่ยวกับหวานมันเค็มก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับพลังงานแล้วก็มีน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมก็นมแอลมอนด์ของน้องเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าพลังงานมันน้อยมากเลยแค่25เองน้ำตาลก็0เพราะว่ามันเป็นรสไม่หวานเนาะรสจืดแล้วก็ไขมันแค่2โซเดียมก็95ถือว่าน้อยครับอีกอย่างก็ถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่แบบแพ้นมวัวหรือว่ากินนมวัวแล้วปวดท้องก็สามารถแบบมาทานแบบนมแอลมอนด์อย่างนี้แทนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ใช่สุขภาพดีด้วย
ใช่ครับเพราะว่าไขมันจากแอลมอนด์ก็เป็นไขมันที่ดีด้วยเช่นกันครับ
นี่
ถือว่าโอเคเลยฮะแบบตัวนี้
คือดีกล่องนี้คือดีนี่เป็นความรู้ใหม่เนาะต้องดูเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่ครับเหมือนแบบครับต่อไปก็เป็นปลาหมึกบดใช่ไหมฮะ
มา ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วพลังงานน้อยอยู่ครับ30กิโลแคลอรี่น้ำตาล0ไขมัน0แล้วก็โซเดียมประมาณ170ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ฮะ
อุ้ย เนาะเนาะ ก็ยังโอเคใช่ไหมคะ
ครับถือว่าดีเลย
อันนี้คือ
อ่ะต่อไปของหนูดีกว่า
โอเค
ค่ะ
ชื่อเตเต้ยค่ะ
โอเคเต
ค่ะ
น้องเตเต้ครับ
เต้ยนะคะสำหรับอันนี้เลยอาจจะแบบเป็นดื่มกรุบๆให้ชุ่มคอใช่ไหมคะ
อืม คือหนูจะบอกก่อนว่าหนูอะเป็นคนชอบซื้ออะไรแปลกๆในเซเว่นคือแบบว่าเราชอบลองอะไรใหม่ๆไงนึกออกไหมเราก็เลยอันนี้คือไม่เคยกินก็เลยลองมา
อ่ะ อ๋อก็เลยลอง
แล้วมันเขียนว่าไม่มีน้ำตาลด้วยหนูก็อยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือบอกเลยว่าเลือกมาเลิศมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตเครื่องดื่มมากมายที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะอันนี้ที่หนูเลือกมาเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายเป็นอาหารทางเลือกสุขภาพด้วย
อืม
อ๋อถ้ามีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพคือดี
ทางเลือกที่ดีกว่า
ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะถ้าเป็นเรื่องพลังงานเนี่ยถือว่ากำลังดีต่อมาอันนี้เป็นโยเกิร์ตเอ้
อืม โย
เป็นกรีก
ยทำไมถึงเลือกโยเกิร์ตก่อน
เกิร์ต
ปกติเป็นคนชอบกินกรีกโยเกิร์ตอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าคือมันเนื้อแน่นแล้วมันก็อร่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือได้ศึกษามานิดหน่อยคือแบบว่าก็ชอบทางเลือกสุขภาพเหมือนกันแล้วมันก็อันเนี้ยเราไม่ได้โยเกิร์ตจ๋าคือมันมีแบบข้างบนให้กินกรุบกรอบ
ค่ะ
กราโนล่า
ด้วย
ซีเรียล
สำหรับโยเกิร์ตเป็นของว่างที่ดีเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะว่าเป็นของว่างที่มีในเรื่องของแบบจุลินทรีย์ที่ช่วยในการเกี่ยวกับ
ค่ะ
ใช่
เรื่องระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ดีมากอันนี้คือชอบกินรสธรรมชาติอยู่แล้วถูกไหมคะ
ชอบกินกรีกโยเกิร์ตอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้คือดีเลยเพราะว่ารสในเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของผลไม้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีการใส่น้ำตาลแต่พอเป็นธรรมชาติเต็ม10ให้10
ดีใช่ไหมคะ ไม่เคยได้10เต็มมาก่อนตั้งแต่เรียนมา
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็ได้รู้แล้วว่าที่เราเลือกมาเนี่ยมันก็มีข้อควรระวังยังไงหรืออันไหนกินได้กินไม่ได้เนาะขอบคุณคุณพี่มากๆจริงทีนี้เหนื่อยจะรู้ว่าพอเราเรียนด้านนี้มันก็ดูคลุกคลีอยู่กับการเลือกการอาหารอะไรอย่างงี้มันทำให้ชีวิตประจำวันของพี่มันเปลี่ยนไปจากตอนที่เกิดไหม
อืม มีผลอะไรไหมอะไรอย่างงี้
<laughs> เออแบบเรากลายเป็นแบบอุ๊ยจะกินทีนึงนี่ต้องคิดหนูกลางขึ้นมาเลย
โอ้โห
เออ
โอ้ยอย่างนี้หรือเปล่า
ก็สำหรับพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากที่เรารู้เนี่ยเรารู้แล้วว่าหลักโภชนาการเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างมันทำให้เราเนี่ยเลือกกินมากขึ้นเช่นเราเรียนมาว่าไขมันหรือน้ำมันชนิดไหนมีประโยชน์เราก็เลือกอันนั้นแล้วก็เลี่ยงอันที่เสี่ยงอันตรายไปนะคะแล้วก็อาจจะดูว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์อันไหนเนี่ยที่มีคุณสมบัติในการช่วยเสริมสุขภาพให้ดีขึ้นอันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยตอบโจทย์ที่จะพัฒนาตัวเองแต่ว่าไม่เชิงลดน้ำหนักเนาะแต่ว่าเป็นการแบบว่าควบคุมให้
ค่ะ
สุขภาพ
มีควบคุมน้ำหนักให้อยู่ ในเกณฑ์ที่ดีได้
ตาลเห็นว่าเราลงมามีตลาดนัด
เออเออ
ก็สำหรับตลาดนัดที่นี่เนี่ยนะคะก็จะมี2โซนด้วยกันนะคะถ้าเป็นโซนของตลาดของคณะสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่เช้าเลยประมาณ6โมง7โมงนะคะถึงประมาณบ่ายโมงเขาจะเริ่มหมดแล้วก็เริ่มเก็บแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากมาตลาดนัดแถวแถวเวชศาสตร์นะคะก็จะมีช่วงจันทร์พุธพฤหัส3วัน
ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
และทีนี้เราก็พูดคุยและได้ความรู้กันมาเยอะแล้วเต้ยอยากให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะฝากอะไรถึงน้องๆที่ตอนนี้น่าจะสนใจมากๆแล้วแหละ
ใช่
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับก็อาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แบบ search ไปเลยก็ได้ว่าคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลภาควิชาโภชนาวิทยาครับก็จะมีเว็บไซต์ของคณะเนาะก็สามารถแบบเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ
แล้วก็อยากฝากถึงน้องๆที่จะก้าวเข้ามาหรือกำลังสอบเนาะอยากให้คณะนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคณะที่ได้เป็นทางเลือกให้กับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอาหารนะคะหรือว่าเรียนเกี่ยวกับโภชนาการเหมือนพี่การ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้นะคะ
โอ้ก็ถือว่าดีเลย
ดีฉันชอบนะฉันว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมาแล้วถ้าเราแบบมีความรู้ตรงนี้อะมันก็ง่ายนะที่สุขภาพจะดีเร็วอะ
ใช่ คุณพี่ๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จริงค่ะพี่แพรพี่การเนาะ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะเต
ใช้
ย่ ก่อนอื่นตาลขอให้เต้ยพูดถึงว่าแบบความรู้สึก
อย่างอันเนี้ยก็จะใส่ใจมากคือเวลาเลือกอาหารก็จะดูว่าฉลากทางเลือกสุขภาพ
สัญลักษณ์ อ๋อ
ก็ดีฉันว่าเป็นคณะที่ดีแล้วก็ถ้ายิ่งมาได้เรียนด้วยเนี่ยก็จะยิ่งฝังเข้าไปในระบบชีวิต
สำหรับตาลนะคะตาลก็รู้สึกว่าได้ความรู้มากๆเพราะว่าจากที่เราไม่เคยได้เลือกดูโภชนาการต่างๆตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เราก็อาจจะดูมากขึ้นแล้วก็เป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามีถึง2สาขาด้วยกันเลยก็คือสาขาของพี่แพรกับพี่การนั่นเองแล้วก็เดินทางสะดวกเพราะที่นี่นะคะอยู่ตรงที่
ใช่
อนุสาวรีย์
อุ๊ยเป็นใจกลางเมืองจริงๆถือว่าเป็นแลนด์มาร์ค
<laughs> ใช่ เดินทางสะดวก
ถูกดีมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะสาธารณสุขศาสตร์ภาควิชาโภชนวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะเย้
สุดยอดเลยเนาะตาล
ขอบคุณพี่ๆด้วยใช่ค่ะและครั้งต่อไปนะคะเราสองคนจะไปบุกตะลุยที่ไหนไปทัวร์ที่ไหนอยากให้ทุกคนนะคะติดตามเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะกับรายการเด็กมาหาไรนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็แชร์ออกไปให้ทุกคนรู้ค่ะว่าประโยชน์คืออะไรนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าอยากให้เราไปที่ไหนเราไปหมดจริงๆนะตาล
ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย